สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะ เมื่อคืนนี้ป้าต้มหน่อไม้ทิ้งไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ปรุงรส เช้านี้มาปรุงรสเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัวที่จะกินแล้วค่ะ แกงจืดหน่อไม้ป้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ไก่ค่ะ มันควรจะเป็นกระดูกไก่นะ คือเป็นน่องเป็นซี่โครงอะไรแบบเนี้ย บ้านนี้กินแต่หน้าอกไก่ ก็เลยเอาหน้าอกค่ะ ป้ากินตามที่ป้าชอบนะ กินแบบนี้แหละค่ะ เรียบร้อย นั่งประจำที่ นั่งมุมป้าละ กินกันแต่เช้าเลยนะ ป้าชอบกินเหมือนข้าวต้ม วันนี้อากาศดีมากๆเลย 68 องศานะคะ 68 องศาฟาเรนไฮต์ อากาศคงจะเย็นขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ อร่อย ฮอต ร้อนค่ะ หน่อไม้นุ่มๆ ชื่นใจ เจ้าเมกะมาขอกิน วันนี้วันศุกร์ค่ะ เดี๋ยวลุงชามารับกลับบ้านนะ หลานป้าก็อยู่ที่บ้านอาทิตย์ที่แล้วนะ จนกระทั่งถึงตอนนี้หลานก็ยังอยู่ เดี๋ยวก็กลับไปลุยไปเล่นกับหลานต่อ เรียกว่าไม่ต้องนอนอีกแล้ว <laughs> ทำเพื่อลูกหลานทำได้หมดค่ะ ลุงฉามารับป้าแอนกลับบ้านแล้วค่ะ มาดูหมา
อุ้มหมามา
นึกว่าจะให้ออกข้างนอก
อุ้มหมามามาก่อนอุ้มหมามามาก่อนมา ไม่มา ยกขาให้เลย
<laughs>
ยกขาให้นี้
ยกขาให้ คู่รักกันคู่นี้เขาคู่รัก
อุ้มเลยอุ้มก่อนอุ้ม
ลุงก็ช่วยรดน้ำต้นไม้ ถึงมีคนสวนก็ไม่พอนะ เราต้องช่วยรดด้วยค่ะ อ๋อรดไปรดไป ได้เวลากลับบ้านดึงเสื้อผ้ากลับบ้านด้วย เพราะว่าที่บ้านไม่มีเสื้อผ้าเลย เอาเสื้อผ้ามาอยู่ที่นี่หมดเลย เห็นหน้าลุง กลับมาถึงบ้านลูกหลานอยู่กันคนละมุม นู่นนั่นหลับไปแล้ว นี่อีกมุมหนึ่งหลานสาว โอ้โห นี่ห้องพ่อเรารกไปหมดเลย ตายตายตาย รกไปหมดทั้งบ้านเลยกลับมาบ้านวันนี้ เดี๋ยวยังมีอีกสองคนพาออกไปดู อีกสองคนอยู่ตรงนี้กำลังฝึกมวยกัน ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้กับหลานชายคนโต คนลูกสะใภ้นี่ฝึกมวยมาตั้งแต่เล็กนะ พ่อเขาสอนมวย ทีนี้เขาก็จะมาสอนให้หลานป้า
I know I called my dad yesterday.
Dad, your dad teach you, right?
Yeah.
So I gonna send this picture to him.
Oh my goodness. I'm so tired.
<laughs> เล็กเตะปูแล้วป้าดูหลานทุกวัน
Got one. Yeah, something like that. So watch me.
ลูกสะใภ้สอนหลานชาย
Right? Because then
ลูกชายป้าต้องตายแน่ๆเลย ลูกสะใภ้ต้องต่อยลูกชายป้าตายแน่ๆเลย
So always the
<laughs> เขาเป็นฟิลิปปินส์นะคะ พ่อเขาสอนเขาตั้งแต่เล็กๆ เป็นลูกสาวคนเดียว
Back and forth, back and forth. Remember how to do the back and forth constantly. Right? Keep that in mind. So you go like this, right? Like this, wherever you need a block. Ready?
Oh.
Ah, wait, that's fine. Yes, that's fine. You go like that. Yes. Right? Or you can swing, or you can swing. That's fine.
ป้าดูเพลินเลยให้เด็กมาเล่นกันน่ารัก กลับมาบ้านเห็นอะไรแบบนี้แล้วชื่นใจนะ ลูกหลานเล่นกันได้
Go down, what do you do?
คนหนึ่งสองสาม
นี่ก็ปู่
I wonder wonder
อาทิตย์นี้ปู่ดูหลานทั้งอาทิตย์เลยค่ะ
ไปทางนู้นปะเอาเดินออกไปทางนู้นได้เลย
ได้เวลาลูกหลานกลับบ้าน สวัสดีค่ะ Be careful. ตอนนี้เกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>